สวัสดีค่ะ มาม่ากับน้องผิงอันนะคะ วันนี้ จะพาผิงอันทำการบ้านนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์
มีเทตู
เทตูคืออะไรคะ มีสีหนูจะเอาสีอะไรบ้าง
สีนี้กับสีนี้
อันนี้การบ้านคุณครูบอกว่า ให้นักเรียนพิมพ์ภาพจากฟองน้ำด้วยสีน้ำในฟองน้ำผิงอันรู้จักฟองน้ำไหมคะ
ดู
โอเค ฟองน้ำนี้เป็นรูปอะไรลูก
1 2 3 4 1 2 3 4
คือ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีกี่เหลี่ยมไหนไหนดูซิ อันนี้กี่เหลี่ยมคะ
หนึ่ง
1
สอง
2 3 โอเค
สาม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ อันนี้วงกลม วงกลมของคุณครูเป็นแบบนี้นะคะ วงกลม <laughs> อันนี้คุณครูทำมาให้นะคะ อันนี้กี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อันนี้ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า 1 2 3 4 ยาวๆแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โอเค อันนี้ก็สามเหลี่ยมเหมือนกัน
อันนี้
จะเริ่มเลยนะคะ
อะไร
เอาสีก่อน หนูจะเอาสีอะไรบ้าง แม่ให้3สี
สีแดงสีนี้ สีนี้
สีอะไรคะ สีนี้ สีนี้ไม่มี เอาสีแดง เอาสีอะไรอีก
สีเขียว
สีเขียวสีอะไรอีก ให้อีกสีหนึ่ง
นี่
สีน้ำเงิน โอเค
สีน้ำเงินโอเค
แดงเขียวน้ำเงินนะคะ ใส่ถาดสี ใส่น้ำนิดนึงไหมแม่ว่า โอ้
ว้าว ว้าว
ใส่น้ำนิดนึงไหมเนี่ย
ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึง นิดน้ำเนี่ย น้ำนิดนึงน้ำนิด น้ำนิดนึงน้ำน้ำน้ำนิด น้ำนิด
อ่ะเพียงคน
คนคนคน คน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  คนคนคน คนคน คน
เอาอีกไหมลูกเอามาไม่เอาให้อีก
ชื่อตึง คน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  คนคนคน
แล้วก็สีเขียว
สีเขียวจะเป็นสีอะไรเนี่ย สีเขียว
เทเลย
เยอะไปปะ เยอะไปปะ
คิดว่าเยอะไป
ต้องคนคน คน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  คนคนคน
เอามาพอแล้วอ่ะคนสีเขียว
คนสีเขียวคนคนคน
ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อน โอเค
คนคนคน คนคน
พอหรือยัง
พอแล้ว
แล้วก็สีแดงใช่ไหมคะ
แดงค่ะ สีแดงแต่เอา คูกาใหม่ปะ
ได้ค่ะ โอ้สีแดงจะหมดแล้วค่ะ
เขียนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาโฟกัสมาให้
สีเขียวไม่เอา คนเลย
คนเลยค่ะ
ที่แดงคุณครูบอกว่าให้คนเลย คนเลย
ใส่น้ำนิดนึง
น้ำ
โอเค คนเลย
เลยนะ
โอเคมีสีอะไรบ้างคะ
สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน
โอเคค่ะ
ใช่สีน้ำมันนะคะ อันนี้ค่ะ
อันนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะจิ้ม
ที่ไหน
จิ้มสี เดี๋ยวแม่ดูก่อนโอเค จิ้มเบาๆโอเคค่ะ จิ้มลงอีกลูกจิ้มให้สีมันทั่วๆ จิ้มลงไม่ต้องเบาขนาดนั้น <laughs> จิ้มจูดลงเลย จูดโอเค มาแปะตรงนี้ค่ะ แปะ แปะจูด ยก
เตอ
ว้าวสวยไหมคะ
สว
อ่ะเอาอีกค่ะ
ย
หนูจะเรียงแถวไหมหรือว่าจะทำแบบไหนก็ได้
เรียงแถว
เราเรียงแถวกัน
เจ็ด
จืดโอเค จืด
เจ็ด
จืดโอเคเอาเปลี่ยนหน่อยหน่อยสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว วางไว้ก่อนนะ อันนี้กี่เหลี่ยมคะ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
จิ้มเลยค่ะ
ที่สีเขียวได้ไหม
ได้ สีจะแห้งแล้ว จิ้มลงไปเลยลูก จิ้มแรงๆเลย ให้มันติดเยอะๆเลย จิ้มให้มันติดทั่วๆสิ โอเคเอามาแปะเลยค่ะ
โอ้ย แปะตรงนี้
ตรงไหนก็ได้
จื ตึง ตุ่ม ตุ่ม จุดจุดจุด
เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหม
จุด จุด ตุ่ม ตุ่ม จุดตุ่ม
เปลี่ยนฟองน้ำ เอาวงกลมบ้างเอาวงกลมบ้าง ได้สีน้ำเงิน จิ้มเลยค่ะ
จี ตุ่ม
จิ้มลงเลย ดูด
เอ๊
เอ้ยอย่าไปเช็ดเสื้อตัวเองสิคะ
จู
เช็ดนิดนึงเช็ดนิด โอเค จิ้มอีกจิ้มอีกได้อยู่โอ้
ว่า
จิ้มลงเลยจิ้มลงเลยค่ะไม่เป็นไรไม่ต้อง อ๋อหนูจะเรียงกันเลยค่ะ ว้า ว้า <laughs> เอาอันไหนเปลี่ยนแล้วค่ะ อันไหนอีกคะ เอาเลือกอีก3อัน
นี่
ค่ะได้
นี่
สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว
โอ้
แปะเลยค่ะ
เด
แตบ
เจ
ยกโอเค
จิบ
แปะแต
จิ
บ
บ
โอเค แต
จิ
บโอเค
จิ
โอเค ได้หรือยัง
ได้แล้ว เราฟังน้ำอีกอันหนึ่ง เอาสีไหนดีอันนี้
สีไหนก็ได้สีแดงก็ได้ ต้องลายนี้ลายนี้
ไม่จะ จู เอา
ฝั่งนี้ไหม แบบนี้
ตุ่ม
ตุ่ม ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
ตรงนี้ ดีกว่าโอ้ อุ้ย
โอ้ย
เปลี่ยนด้านมา
โอเคเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะมา
โอ้ย
เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปล้างไหม
นี่
ต้องล้างไหมเนี่ย
คุณครูล้างเอง
คุณครูล้างเองเหรอคะ
ใช่
เสร็จแล้วให้ครูดูหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ
เอ๊ะ
<laughs> ต้องไปตากให้แห้งก่อนนะคะนี่ อันนี้การบ้านตากไว้ก่อน แล้วคุณแม่จะให้เล่นนะคะ นี่มาเล่นได้
ของโรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ของโรงเรียนค่ะ อันนี้กระดาษเปล่า หนูจิ้มสีไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าของการบ้านเสร็จแล้ว
บนกัน
ไม่เป็นไร
ตุ่ม
ไม่ใส่น้ำให้ จุ่มสีแดง อุ้ย สีเขียวกับสีอะไรนั่นน่ะ เป็นสีอะไร
สีเขียว
<laughs>
กับสีแดง
เป็นสีอะไรคะ
วางแบบไหน
วางแบบไหนก็ได้ วางเลย
เอาเปื้อนแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยเช็ด เอาสีอะไรอีก สีแดง
แดง สี ตุ้ม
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 ตุ้ม